สวัสดีครับท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่ช่องพง D.I.Y นี้ผมมาถอดแอร์DAIKINครับ มาแนะนำวิธีกัน เริ่มจากการถอดฝาเปิดปิด โดยการ
ก็มีถังอยู่ดีนะ
ดันไอ้เจ้าขาเนี่ยเข้าไปด้านใน
คนร้อนก็ช่าง
ทั้งสองฝั่งแล้วก็ดึงออกได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ถอดฟิลเตอร์
กระปุกไหม อย่างแรง
ก็ เอาเรื่องอยู่
เอาไม่ถ่าย
มีน็อตสองตัวครับ ไขตามตำแหน่งที่ผมไข ตามคลิปนี้ได้เลยฮะ ถอดแผ่นกรองอากาศเล็กๆนี่ออก ด้านบนเนี่ยจะมี เดือยเล็กๆแบบนี้อยู่ สามตำแหน่ง ท่านก็ ค่อยๆดันมันนะครับดัน ทั้งสามจุดแล้วก็ดึงหน้ากากออกมา เบาๆกับมันนิดนึง ไม่งั้นมันก็แตกหักครับ ชิ้นส่วนเป็นพลาสติกทั้งนั้น กล่องสีดำ นะครับมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว ที่ใช้ยึดกับรางน้ำ ถอดออก ต่อมาถอดแผ่นเกล็ด ใช้วิธีการงอโค้ง เบามือกับมันหน่อยแล้วก็ถอดออก มันจะเป็นสลักอยู่นะครับมี ซ้ายขวาตรงกลาง ก็ค่อยๆเดี๋ยวมันจะพัง
เลยอ่ะ ให้ดูเลยว่าโอ้สุดยอด
จะให้ดูไอ้ตรงสลัก
นี่ฮะก็ให้ดูว่าเดี๋ยวเราต้องถอด ไอ้เจ้ารางน้ำตัวนี้ออก ตัวนี้เป็นสภาพแอร์ที่ยังไม่ล้าง มันก็จะ โสโครกโสมมนิดนึง ต่อไปนะครับผมจะถอด น็อตที่ยึด เจ้ารางน้ำสีเทาเนี่ยออกมามีทั้งหมดสี่ตัวครับท่านผู้ชม มีอยู่ด้านล่างนะฮะมันจะมีอยู่ด้านหน้าสองแล้วก็ด้านในอีกสอง ท่านผู้ชมก็ถอดให้หมด
ตอนนั้นตอนนั้นติเขาไขน็อตลงมาแล้วเขาก็ลืม น็อตไม่ครบแต่เขาหามาใส่ให้
สรุปน็อตยึดรางน้ำจะมีทั้งหมดหกตัว มีตรงนี้ผมแกะออกมา ตรงนั้น
ครบกำหนดแล้วไม่ได้ล้าง
ขั้นตอนต่อไปถอด มอเตอร์
ทิ้งน้องไว้ข้างบนข้างล่างเนาะ
แผ่นเกล็ด ต้องขออภัยที่กล้องถ่ายไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากที่จะเข้าไปถ่าย
อย่างนี้ติไม่ใส่ตัวนี้แหละ เมื่อกี้ที่
อ่าลืมเลยแม่ว่าเอ๊ะน็อตมันปกติมีน็อตเหลือตัวอ๋อ
มอเตอร์ออกมา ท่านผู้ชมก็ใช้วิธีการ ขยับขยับแล้วก็ดึงไอ้เจ้ารางน้ำเนี่ยออกมาครับทำความสะอาด
อืม นี่แม่ดูพัดลมดิ
เสร็จแล้วครับการล้างก็คือล้างตามปกตินั่นแหละ
แต่ก็ยังไม่ได้เกิดมากนะ ที่ไปล้างเกิดวันนี้เยอะ
บ้านเราอ่ะ
ฉีดน้ำยา
อ่า
ฉีดน้ำล้างก็ทำตามปกติครับ ท่านคงทำเป็นกันอยู่แล้ว
โอเคเสร็จแล้วครับ
พอล้างเสร็จเราก็จะ ได้แอร์ที่มันสะอาด การถอดให้หมดทุกชิ้นส่วนมันก็ดีแบบนี้ คือเราสามารถล้างได้สะอาดมาก
อ่ะมาส่งมา
ไม่เป็นไร
มาถึงวิธีการประกอบนะครับ เราก็ใส่รางน้ำกลับเข้าไป
อ่า
ขั้นตอนการใส่ก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิม โดยที่เราต้องยก กล่องสีดำออกก่อน
อุ้ย
การทำงานกับแอร์เครื่องนี้ค่อนข้างลำบากเพราะว่า
อะไร โดนเลย
มันมีตู้อยู่ใต้แอร์ ผมก็จะดูเก้ๆกังๆนิดหนึ่ง
อ๋อแค่นี้เองง่าย
แล้วก็เช็คครับว่า
ใส่ง่าย
เออต้องถอดมันยากจังวะ
มันอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ
ฮะ
มันไม่รู้หลัก
เราก็เช็คจากรอยต่อต่างๆนะ
มันต้องเอากล่องนี้ออกด้วย
อ๋อ
เนี่ย
งัดแทบตาย
ฮะทีนี้
เอาเครื่องนี้ไม่แอร์เครื่องนี้ไม่มีใครล้าง
เสร็จเรียบร้อยก็ ไขน็อตนะครับ
ใช่ไหม เอาที่แม่ทำหลุดไว้ที่เก็บไว้ใช่ป่ะ นั่นแหละ เพราะว่าไปแล้วอ้าวมีน็อตเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ได้แต่ว่ามันไม่ได้ส่องเข้าไปในตัวน็อตนะ
สำหรับน็อตไอ้เจ้ารางน้ำที่ผมบอกว่ามีหกตัวนะครับ
มันจะเห็นเฉยๆนะ
สรุปอีกทีก็คือด้านล่าง จะมีด้านล่างบริเวณหน้าเนี่ยสองแล้วก็ด้านด้านหลังเลยสอง แล้วก็ตรงที่ผมไขอยู่เนี่ยสองตัว เป็นด้านในนะครับแล้วก็ไอตัวที่ ยึดระหว่างกล่องสีดำนี้กับรางน้ำ เสร็จแล้วก็ประกอบทุกอย่าง ให้เข้าไปเหมือนเดิม
สี่สิบวิแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นแผงวงจรนะฮะที่มันจะ
เอา ปิดก่อนนะ
มีเดือยที่เราสามารถดึงออกมาได้ นะฮะน็อตที่ผมบอกว่ามันมีสี่ตัว ไขให้ครบทุกจุดครับ มีด้าน ด้านล่างบริเวณข้างหน้าสองเนาะแล้วก็ข้างหลังอีกสอง ก็ไขตามตามรูป คือตอนที่ถอดอ่ะ ผมตั้งกล้องถ่ายแต่ตอนนี้มี คุณแม่ผมมาช่วยถ่ายก็ พอเห็นชัดหน่อยเนาะ
แล้วมีปัญหานะบางทีใส่แล้วใส่แล้วมันไม่ขึ้นตามจังหวะ
พอได้พอได้ แล้วก็ใส่แผ่นเกล็ดเข้าไปฮะ เสร็จแล้วก็ใส่หน้ากาก
อ่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันไม่อ่า
โอเค
ดันให้มันมีเสียงแก๊กๆอะครับ มันก็จะเป็นการ
นี่คือฟิลเตอร์เหรอ
ครับ
เข้าไปในเดือย
ฟิลเตอร์มีหลายอย่างจ้ะ
กรองอากาศเล็กๆจริงๆอ่ะเขาบอกไม่จำเป็นเลยตัวเนี้ย
เหรอ เหรอ
มันช่วยไม่ได้
ดักฝุ่นเฉยๆเหรอ
ช่วยดักอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เพราะแผ่นมันกระติดเดียวแค่นี้
แล้วมีไว้มาวะเกะกะ
อ่ามีไว้แบบ
ให้สวยงามไง
ไว้โฆษณาว่ามีเครื่องกรองอากาศอะไรเงี้ย
อันหน้าเหรอแค่แผ่นหน้านะ
อ่าพร้อม ครับแค่ระบบกรองอากาศอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วก็ใส่ ฝาปิด แล้วก็ฟิลเตอร์ครับ การใส่ก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมฮะ ค่อยๆ ดันเข้าด้านในฮะ คือมันจะมีสลักอยู่
น็อตสองตัว
อันนี้ผมใส่น็อต
แล้วก็ไขน็อต
ยึด ฝาครอบ เรียบร้อยแล้วล้างแอร์หนึ่งเครื่อง
แหมช่างพงนี่เก่ง
ถ้าทำเองได้ก็ทำฮะถ้าทำไม่ได้ก็เรียกช่าง
ทำทุกอย่าง ไม่ได้เก่งเรื่องการเงินอย่างเดียวนะ
ขอบคุณนะครับ ที่รับชม
ใส่ฟิลเตอร์
พง ดี ไอวาย ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอเคโอ
อ่ะ นี่ครับร้อย
้สวยงาม
ลองเปิดดู
งามเปียบ
เดี๋ยวไปเปิดพัดเอาก่อน